เราปล่อยกู้แบบนี้เราปล่อยกู้แบบขายฝากหรือเปล่าต้องบอกว่าผมเนี่ยปล่อยกู้ให้ลูกค้าเนี่ยเราปล่อยกู้แบบจำนองนะครับเราจะไม่ขายฝากนะเพราะว่าการขายฝากเนี่ยลูกค้าเสียค่าธรรมเนียมเยอะนะครับค่าคือนิติกรรมในการขายฝากเนี่ยมันโดนค่าธรรมเนียมค่าภาษีทุกอย่างนะค่าองค์ค่าโอนเหมือนกับการซื้อขายเลยเพราะนั้นเนี่ยลูกค้าจะเหลือเงินกลับไปค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ถ้าขายฝากเนี่ยสุดท้ายเนี่ยถึงเวลาแล้วเนี่ยมันยืดหยุ่นกันค่อนข้างยากมันหลุดเลยหลุดแล้วหลุดเลยนะครับเพราะนั้นผมก็ไม่ทำขายฝากจะทำเป็นจำนองซะส่วนใหญ่นะครับนะนี่ก็คือโฉนดที่เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วนะครับเป็นโฉนดที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเป็นบ้านเอื้ออาทรนะเคสนี้เป็นบ้านเอื้ออาทรนะก็ต้องบอกว่าบ้านเอื้ออาทรที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยที่ใกล้ๆนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่เนี่ยผมชอบมากเลยที่ดินแปลงนี้ต้องบอกจริงเอ่อเป็นบ้านเอื้ออาทรหลังเนี้ยนะเป็นเนื้อที่เท่าไหร่ยี่สิบสามตารางวานะครับเป็นบ้านเป็นบ้านคล้ายๆบ้านแฝดที่ชอบเพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยทำเลตรงนั้นเนี่ยในหมู่บ้านเอื้ออาทรตรงนิคมสามศูนย์สี่เนี่ยคือปล่อยเช่าได้ง่ายนะครับค่าเช่ากันก็ประมาณ สามถึงสี่ พันนะครับถ้าซื้อขายกันก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด แสนบาทนะก็ลูกค้ารายนี้ทั้งผมก็นะมากู้เงินเราไปใช้ระยะเวลากู้ประมาณเกือบเกือบปีนะครับมาถ่ายถอนออกไปแล้วนะไม่มีปัญหานะแต่จริงอ่ะแหมอยากลุ้นให้หลุด <laughs> เพราะว่าชอบแต่ไม่เป็นไรเขาหาเงินมาคืนเราได้เราก็เอาโฉนดไปคืนเขานะครับนะเอาโฉนดไปคืนเขานะเราก็ได้เงินคืนมาลูกค้าก็ happy ที่ได้บ้านคืนไปเราก็ happy ที่ได้เงินคืนนะครับต้องบอกว่าแบบนี้ในการปล่อยกู้แบบจำนองหรือขายฝากเนี่ยหลักๆเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดใครที่จะทำธุรกิจเนี้ยนะขึ้นอยู่กับว่ามุมมองของคุณเนี่ยเป็นแบบไหนนะแต่หลายคนบอกว่าอยากไปได้บ้านเขาอยากไปได้ทรัพย์เขาแต่ผมบอกว่าเอ่ออย่าไปทำแบบนั้นเพราะว่าอะไรมันติดมือนะอย่าไปเน้นที่จะได้บ้านหรือได้ทรัพย์เน้นได้เงินคืนดีกว่า